โรคงูสวัดกำลังจะกลับมาอีกครั้งครับ แต่ถ้าเกิดเรารู้จักวิธีการดูแลตัวเอง เราก็จะปลอดจากโรคงูสวัดครับ วันนี้หมอจะมาพูดถึงเกี่ยวกับเรื่องโรคงูสวัดนะครับ โรคงูสวัดเนี่ยเกิดจากเชื้อไวรัสวาริเซลล่านะครับ เชื้อไวรัสวาริเซลล่าเนี่ยเป็นเชื้อตัวเดียวกับโรคอีสุกอีใสนะครับผมที่หลายๆ คนตอนเด็กคงเคยเป็นกันนะครับ ถึงแม้ว่าอาการจะดีขึ้นจะหายไป แต่เชื้อไวรัสเนี่ยยังแฝงอยู่ในร่างกายเรา เมื่อไหร่ที่ภูมิคุ้มกันในร่างกายเราอ่อนแอลง เชื้อไวรัสพวกนี้ก็จะแทรกซึมเข้ามาเกิดขึ้นได้ใหม่นะครับ แทนที่จะเป็นโรคอีสุกอีใสเหมือนเดิม ไม่ใช่ละ จะเปลี่ยนแปลงกลายเป็นโรคงูสวัดแทนนะครับ แต่โรคงูสวัดเนี่ยจะขึ้นตามแนวเส้นประสาทเท่านั้นนะครับ อาจจะขึ้นบริเวณแผ่นหลังขอบดวงตาใดบริเวณหนึ่งที่มีแนวเส้นประสาทยึดและมีเชื้อไวรัสอยู่บริเวณจุดนั้น ความอันตรายของโรคงูสวัดเนี่ยอันตรายมากกว่า โรคอีสุกอีใสนะครับ เพราะว่ามันเป็นเชื้อไวรัสที่ออกมาจากแนวเส้นประสาท ซึ่งตรงนี้ถ้ามันมีอาการอักเสบรุนแรงขึ้นมาเนี่ยอาจจะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตได้นะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าโรคงูสวัดที่พันรอบตัวตามความเชื่อว่าจะตายอันนั้นไม่ใช่นะครับผมโรคงูสวัดเนี่ยอาจจะขึ้นบริเวณชายโครงด้านใดด้านหนึ่ง หรืออาจจะขึ้นพร้อมกันสองข้าง และอาจจะล้อมติดกันได้นะครับ การเป็นโรคงูสวัดเนี่ยนะครับ บางท่านอาจจะเป็นแค่ 5-7 วัน อาการของ ผื่นตุ่มที่ขึ้นเนี่ยก็จะแห้งลงและตกสะเก็ดลงนะครับ ตรงนี้เนี่ยคือประสบการณ์จากแม่ของหมอที่เป็นนะครับ คือหลังจากหายจากการเป็นโรคงูสวัดแล้วเนี่ยจะมีอาการปวดบริเวณที่เป็นอยู่ค่อนข้างนานเลยนะครับ จะเกิดขึ้นกับคนไข้ที่มีอายุตั้งแต่ 50 ปีขึ้นไปนะครับ ภูมิคุ้มกันในร่างกายค่อนข้างอ่อนแอ หรือแม้แต่คนที่ไปฉีดวัคซีนมามีอาการเกิดขึ้นได้นะครับ อันนี้แม่หมอเกิดจากการฉีดวัคซีนมาและทำให้ภูมิคุ้มกันในร่างกายอ่อนด้อยลง ก็มีอาการของโรคงูสวัดทั้งที่แกไม่เคยมีประวัติการเป็นโรคงูสวัดมาก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องดูแลสุขภาพร่างกายของเราให้แข็งแรงขึ้นนะครับ อย่าให้ภูมิคุ้มกันของเราอ่อนด้อยลง ถ้าภูมิคุ้มกันของเราอ่อนด้อยลง โรคงูสวัดก็สามารถเกิดได้กับทุกคนนะครับผมวิธีการรักษาทางการแพทย์แผนไทยนะครับ เราจะมีการใช้ตำรับยากระทุ้งเชื้อไวรัสออกมานะครับ ในทางการแพทย์แผนไทยเราจะเรียกว่า ยากระทุ้งพิษไข้ ซึ่งจะใช้ชื่อว่าเบญจโลกาวิเชียรหรือยาห้ารากนะครับ อาจจะใช้ร่วมกับยาที่ใช้ทาแนวเส้นของโรคงูสวัดนะครับ ก็จะเป็นทิงเจอร์เสลดพังพร ซึ่งตรงนี้ใช้ร่วมกัน 2 ตัวนี้สักประมาณ 15 วันอาการก็จะดีขึ้นครับผมโรคงูสวัดไม่ได้เป็นโรคอันตรายที่น่ากลัวมากเกินไปนะครับ ถ้าสุขภาพเราแข็งแรงภูมิคุ้มกันในร่างกายเราดี ถึงเราจะเป็นโรคงูสวัดมันก็สามารถรักษาและหายไปได้นะครับ แต่ในผู้สูงอายุที่มีภูมิคุ้มกันต่ำๆก็ควรระวังการเกิดโรคพวกนี้นะครับผมขอบคุณครับ